อ๋อลืมไปว่ารถยนต์อ่ะเขาลงมาไง
โอ้โหรู้เรื่อง ให้ให้ยืมขี่ไม่ได้ไปลุยโคลนเล่นนะเนี่ย โคลนอย่างลึกเลย
มิดเลย
<laughs> อ่ะยกล้อแล้วก็พาดไปทางนี้สตาร์ทเครื่องยกล้อแล้วก็โยกโยกอ่ะ หักคอทางขวาไอ้ซ้ายถูกละ เบิ้ลหน่อย นะครับมาดูการเปลี่ยนเลน เปิดแรงหน่อยไม่ต้องกลัวหงาย
ถอยได้ไหม
ได้โยกโยกโยกแฮนด์เอาก็ได้ถ้าไม่ยกล้อเออ เปิดแรงละเปิดเอกเปิดเอก โอเค ไป ถอยหลังเออ ถอยหลังเอาใหม่ ถอยหลังส่งใหม่ ถอยปื๊ดทีเดียว ถอยหลังเปิดคันเร่งทีเดียวเลยไม่หงายหรอกเปิดหนักๆถอยเยอะถอยเยอะ เออเดี๋ยวก็เป็น เปิดหนักๆเลยแล้วโน้มตัวไปช่วยข้างหน้า หนึ่งสองสาม เออจะได้แล้วเอาไหมเอาไหมจะได้แล้วเอาแรงก็เดิม ถอยเยอะๆ เม้นเม้นถอยเยอะๆถอยอีก ถอยรถเยอะๆเออส่งแรงๆช่วยมาด้วย เอา เอาเอาเหมือนตอนแรก อ่าพอเปิดแรง เอ้ยหน่อยเดียว ถอยหลังไม่ถอยหลังไม่ส่งให้หนักกว่าเดิม ตอนส่งก็ดันรถช่วยด้วย เออ ได้นะได้นะอีกหน่อยอีกหน่อย ขย่มขย่มรถขย่มคนด้วย เอ้ยเอาเรื่อง ลูกตาโย